ป่ามหาประลัย เอเย่นค้ายาเพิ่งพ้นคุกกล้าตัดกำไล EM ลุยขายยาต่อ สะเทือนสังคม ป่ามหาประลัย เอเย่นค้ายาเพิ่งจะพ้นคุกออกมาใจถึงกล้าตัดกำไล EM ลุยขายยาอีกครั้งกลางเมืองจอมเทียนพบเด็กชายวัย สิบสาม ปีร่วมขบวนการ เป็นเหตุการณ์อุกอาจที่สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมชายต้องสงสัยที่เพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำในคดียาเสพติดแต่กลับไม่สำนึกในความผิดกลับมาก่อเหตุซ้ำซ้อนด้วยการตัดกำไลอิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัว EM หรือเรียกตามเต็มว่า Electronic Monitoring ซึ่งทางราชการใช้ควบคุมผู้ต้องคดีที่ได้รับการพักโทษก่อนจะหวนกลับไปลักลอบขายยาเสพติดอีกครั้งในพื้นที่ซอยจอมเทียนอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่น่าตกใจกว่านั้นคือการพบเยาวชนชายวัยเพียง สิบสาม ปีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในขบวนการครั้งนี้ด้วย เป็นหลักฐานชัดเจนถึงการชักจูงเยาวชนเข้าสู่เส้นทางยาเสพติดซึ่งถือเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของสังคมในระยะยาว รายละเอียดเหตุการณ์ละเมิดกฎหมายอย่างโจ่งแจ้งท้าทายกระบวนการยุติธรรม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองพัทยาได้รับแจ้งเบาะแสจากประชาชนในพื้นที่ว่ามีบุคคลต้องสงสัยลักษณะคล้ายอดีตนักโทษในคดียาเสพติดกำลังตระเวนขายยาบ้าในพื้นที่ซอยจอมเทียนภายใต้พฤติกรรมที่น่าสงสัยโดยเฉพาะการใช้เยาวชนเป็นผู้ช่วยในการกระจายยา เมื่อเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบพบบุคคลตามที่ได้รับแจ้งตรงกับข้อมูลเดิมและเมื่อตรวจค้นอย่างละเอียดก็พบว่าบุคคลรายดังกล่าวคือชายวัยประมาณ สามสิบ ปีซึ่งเพิ่งพ้นโทษออกจากเรือนจำในช่วงไม่ถึง หก เดือนที่ผ่านมา โดยขณะนั้นเขายังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของกรมคุมประพฤติและสวมใส่กำไล EM ที่ข้อเท้าเพื่อใช้ติดตามพฤติกรรมและที่อยู่ของผู้พ้นโทษ อย่างไรก็ตามเมื่อเจ้าหน้าที่พบตัวจริงกลับพบว่าไม่มีอุปกรณ์ EM อยู่กับตัวอีกแล้วและเมื่อตรวจสอบย้อนหลังพบสัญญาณขาดหายจากระบบติดตามมาก่อนหน้านี้หลายวันโดยผู้ต้องหาได้ตัดอุปกรณ์ดังกล่าวทิ้งเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบและอำพรางเส้นทางการกระทำผิดซ้ำในการตรวจค้นเพิ่มเติมเจ้าหน้าที่ยังพบเด็กชายวัย สิบสาม ปีอยู่กับผู้ต้องหาโดยมีพฤติกรรมร่วมขนส่งและช่วยขายยาเสพติดซึ่งเด็กคนดังกล่าวให้การว่าถูกชักจูงและใช้แรงจูงใจในรูปแบบค่าตอบแทนเป็นเงินสดและยาเสพติดบางส่วนเพื่อให้ร่วมกิจกรรมผิดกฎหมายดังกล่าว ขบวนการแฝงแผนซับซ้อนเยาวชนตกเป็นเครื่องมือ พฤติกรรมของผู้ต้องหาไม่เพียงแสดงถึงการไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายหากแต่ยังชี้ให้เห็นถึงรูปแบบของขบวนการค้ายายุคใหม่ที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการใช้เยาวชนที่อาจไม่มีประวัติอาชญากรรมเป็นผู้ดำเนินการแทนในบางขั้นตอน เพื่อลดความเสี่ยงในการถูกตรวจจับนี่จึงกลายเป็นคำถามสำคัญว่ากลไกการติดตามและฟื้นฟูผู้พ้นโทษนั้นยังมีช่องโหว่หรือไม่ คำพูดหนึ่งที่ผู้ต้องหาเอ่ยขึ้นขณะถูกควบคุมตัวคือเดี๋ยวก็ออกมาอีกเป็นคำพูดที่ทำให้เจ้าหน้าที่และสังคมรู้สึกสะเทือนใจ เพราะสะท้อนถึงความไม่สำนึกในความผิดและอาจบ่งบอกถึงความรู้สึกว่ากระบวนการยุติธรรมไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของเขาได้อย่างแท้จริง การตอบสนองของเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายเข้าสู่กระบวนการสอบสวนเพื่อขยายผลไปยังเครือข่ายที่อยู่เบื้องหลังโดยมีการประสานงานกับสำนักงานคุมประพฤติกรมราชทัณฑ์และหน่วยงานด้านเยาวชนเพื่อดำเนินการในสองมิติหลักคือการเอาผิดทางอาญากับผู้ต้องหาหลักและการฟื้นฟูปกป้องเด็กที่ถูกหลอกใช้ในขบวนการค้ายาเสพติด ในขณะเดียวกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังได้ประกาศว่าจะมีการทบทวนระบบการติดตามผู้พ้นโทษโดยใช้เอ็มว่ามีความรัดกุมเพียงพอหรือไม่และมีมาตรการรับมือกรณีมีการตัดอุปกรณ์ออกโดยผิดกฎหมายหรือไม่ สะท้อนภาพใหญ่ของปัญหายาเสพติดในสังคมไทย เหตุการณ์นี้สะท้อนปัญหายาเสพติดในสังคมไทยที่ยังคงรุนแรงและแทรกซึมลงสู่เยาวชนแม้จะมีการจับกุมและลงโทษอย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อขบวนการค้ายายังสามารถดำเนินการซ้ำซ้อนและใช้ช่องโหว่ของระบบในการหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบได้สังคมก็ต้องตั้งคำถามว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่ต้องยกระดับการควบคุม ปรับปรุงระบบติดตามผู้พ้นโทษและให้ความสำคัญกับการป้องกันเยาวชนตกเป็นเหยื่อของขบวนการเหล่านี้ เหตุการณ์ที่จอมเทียนครั้งนี้อาจเป็นเพียงหนึ่งในหลายคดีที่สะท้อนถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการจัดการกับต้อนอตของปัญหาทั้งในแง่ของกฎหมายการบำบัดฟื้นฟูและการคุ้มครองกลุ่มเปราะบางในสังคมโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่ไม่ควรถูกใช้เป็นเครื่องมือของความผิดในรูปแบบใดก็ตาม ได้เวลามาฟังความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านกันดีกว่าว่าจะมีคอมเมนต์แบบไหนมาดูกัน คอมเมนต์แรกกล่าวว่ากฎหมายไม่ได้น่ากลัวการเข้าเรือนจำเหมือนการไปพักผ่อนและไปหา connection คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่ากฎหมายประเทศไทยเดี๋ยวก็ออกมาก็ทำอีกเหมือนเดิมค่ะคนลำบากคือครอบครัวที่เป็นทาสยานรก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าคนเขาขยันทำมาหากิน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคนปกติอยู่ยาก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเสื่อมยิ่งกว่าสังคมสมัยนี้ก็คือกฎหมายนี่แหละ คอมเมนต์นี้กล่าวว่านี่แหละเรียกว่าเสพติดคุกของแท้เข้าออกวนไปจนวันตาย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าน่าเห็นใจเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติงานนะครับกว่าจะจับตัวมาได้ลำบากยากเย็นพอเอาไปติดคุกแป๊บเดียวปล่อยออกมาให้วนลูปจับไม่สิ้นสุดแบบนี้กฎหมายที่อ่อนแอกำลังทำร้ายสังคม หนึ่ง คนเลวไม่เกรงกลัวกฎหมาย สอง ทำให้งานเจ้าหน้าที่มากขึ้นสิ้นเปลืองกำลังกายกำลังใจ สาม สิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดิน สี่ เป็นการทำลายความยุติธรรมและคนดีในทางอ้อม คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าไม่จริงจังกับการปราบปรามเลยออกมาขายเหมือนขายขนม คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าติดแบบไม่มีอภัยมีไหมคนแบบนี้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่านี่ไงว่าใจดีกับพวกขายก็เหมือนเดิมแล้วเมื่อไหร่จะหมดไป คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคิดดูแล้วกันขนาดโจรยังดูถูกระบบ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าโทษมันห่วยใครจะกลัว คอมเมนต์นี้กล่าวว่าแมนความมึง คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าโทษอาจเบาไปค่าคนทำผิดเลยไม่กลัว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเห็นได้ชัดว่ากลไกและกฎที่ไม่เอื้อกับสถานการณ์ปัจจุบันตราชั่งที่เอียงหรือประมวลข้อกฎหมายอะไรที่เบาวิอะไรกันนะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ากฎหมายประเทศไทยเบาขนาดโจรไม่กลัวเลย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าทุกวันนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายกันแล้ว คอมเมนต์นี้กล่าวว่านี่แหละสังคมประเทศไทยคนชั่วลอยนวลคนดีอยู่ลำบากคนอัปรีลอยหน้าลอยตา คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าตัวปัญหาคือกฎหมาย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ารองเท้ากับผ้าถุงช่างเข้ากันจริงๆฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าวัยรุ่นทำกินฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์นี้กล่าวว่ากำไล EM ควรต้องดีไซน์ใหม่เป็นกำไลคู่ซ้ายขวาตรงกลางประดับด้วยโซ่เส้นโตถ้าคิดภาพไม่ออกให้คิดภาพโซ่ตรวนนั่นแหละ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าไม่ปราบหรอกหาคนขายยากอาชีพสุจริตไม่ต้องขโมยเขา คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่ายึดติดกับอาชีพเกินไป คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าดีมากนับถือในความดี คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าถ้ามีคนแบบนี้เยอะแยะต่อไปสังคมจะอยู่กันแบบไหน คอมเมนต์นี้กล่าวว่าไปกังวลกับเรื่องหมวกกันน็อกอย่าบ้าเลยขายเองเลยมั้งตอนนี้คุณตำรวจ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าขายกันเห็นเห็น คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าวางเงินประกันเยอะๆลองดูซิ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าหมดคำพูด